โอเค สวัสดีครับ อยู่ในรายการมายาเกียนกับกะลาสีเกรียนนะครับ เราจะไปเกรียนห้องวางบอมกันนะครับ ในทีมงานกะลาสีขอเสียงหน่อย
เอ๊ะ
อืม เย่มาแต่ ไกลเลยนะฮะ
Joined your channel.
มา ห้องไหนดี อืม
อะ
เซิร์ฟหกไม่มีคน ไปห้องอื่น เซิร์ฟอื่น ไปเซิร์ฟเก้าแล้วกัน เซิร์ฟเก้า วางระเบิด เราจะไปเกรียนห้องวางระเบิดกันนะครับ ท่านผู้ชม เอิ่ม safe house อ่ะ มาห้องสอง เซิร์ฟเก้าห้องสอง โอเคกะลาสีน้อยนะฮะ กะลาสีเกรียนและไมยเกรียน จะไปเกรียนห้อง วาง bomb กันที่ด่าน safe house ครับ อ๋อถึงได้เล่นเลยเว้ย ด่านนี้เนี่ย ถ้าใครเคยเล่นเกม Call of Duty นะฮะ จะมีด่านนี้อยู่ในด่าน ใน ในเกม Modern Warfare ภาคสามนะครับ ไม่คุ้นอ่ะ ใช่เลยครับด่านนี้ โว้ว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  ปืนที่ใช้เล่นในครั้งนี้ก็จะเป็นปืน โอ เอ นะครับ ทำอะไรกันนะเห็นนะ เห็นนะ ฟังเสียงอยู่แถวนี้แหละ โอ้ ระเบิด เราอยู่นะอยู่แถวนี้ โอ้ไปยิงเรียกกันทำไมเนี่ย ถ้ากูตายนะกูโคตรพลาด วางไหนกันเนี่ย อืม นั่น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 เฮ้ย อย่ายิงเราเลย อือหือเลย ตายเถอะ <coughs> ข้าขอไล่กะลาสีน้อยไปเป็นกองหน้า เฮ้ยกะลาสีเงียบจังวะ
เปิด
พูดหน่อยดิ
เปิดเปิดเกมไว้มันกระตุกพี่แป๊บนึง
ตกกระตกนะ วัดเปล่าผิดวัดเปล่า โอ้ยกูไม่วัดแล้วไม่วัดแล้ว มาหลายคนมาหลายตีน
โอ้
ฐานนี่มันจะมีเสียงมา อือหือมึงนี่เอง
โอ้โห กะลาแตกเลย
ฮ่าฮ่าคนไหนข้างบนฉันเห็นนะ เอ้ย โอ้โห ไอ้สัตว์รักกู โอ้ ห่วยเอ้ย เอ้า ไอ้นี่กันเออ <laughs> โดยปืนจ่อหน้า เออ ไอ้กระลาสีตายไปยัง ตายไปแล้วนะครับ
ไม่เหลือพี่กะลาแตกเลยอ่ะ
กระลาแตกเลย มาดูที่ แปด อี แปด แปด นะฮะ ชื่อมันอ่านมาเหี้ยไม่รู้ เอาแล้ว โอ้โห สมาธิดีเนี่ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นทำแล้วนะถูกทางแล้วถูกทางแล้ว อื้อหือ ยิงมันดิ เออ โอ้โห
เออโอ้ยหล่อ
อย่างณเดชน์เลยอะ หล่อเหมือนมายาลาบเลยคนเนี้ย นี่กูเล่น
คุณเล่นด้วย
ปิงปิงปิง ไม่รู้ว่าเขาด่านนี้ได้ยังไงวิ่งมั่วฮะ แต่ความทรงจำคือ อยู่ในด่านในเกมเขาดูตี้นะครับด่านนี้ เขาทรงจำยังอยู่นะครับ
อุ้ยบาเบิด
ระเบิด พวกนาย ทำอะไรเอ่ย มาถึงบ้านแล้ว
พี่แย่งมิวตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยเป็นดงเลย อีกตัวหนึ่ง อะไรหรอวะ
ที่บ้านตัวหนึ่ง
เอ้ยเป็นดงเลยเป็นดงเลย
กะลาบิน
โอ้ยโอ้ย สัตว์ยาเอ้ยเป็นไงเล่า
รอรอ
ฟังเสียงกัน โอ้ยอยู่หลังกูนั่นกูว่าแล้ว
ไอปอร์เช่พี่ปอร์เช่ เกลียดว่ะ
มา กูจะไปทางนี้อันตราย
เดินไม่เป็นว่ะด่านเนี่ย
เออเดินมั่วไปเจอแม่งก็ยิงแม่ง
ตายก่อนกะลาบิน
<coughs> โอ้โหเป็นช่องเดินได้ อ๋อนี่ไงจุดวาง จุดวางบีใช่ไหมตรงเนี้ย
ไหนอะ
มีป้าย
น่าจะใช่ใช่ใช่บีพีบี
เอออันนี้จุดวางบีนะ อืมอืมอืม
บ้านมันเคลียร์
โอ้ยเกือบตายอือหือว่าแล้วไง เฮ้ย อยู่บน ไม่รู้ช่างแม่งเรียกไม่ถูก โอ้ยเป็นไงเล่า
โอ้ย
เด็กเวงอ่ะ
แปด อี แปดแปดดูที่กะลาสีน้อยนะจะกะลาแตกไหมหรือกะลามจะแตกมาดูกันนะครับ
พี่อย่าดูวิววิวเดินไม่เป็น
ตัวนี้ครับ
Bomb has been planted.
วางเอวางเอลูกวางเอเอเดินฝั่งนู้นแหละเดินฝั่งนู้นแหละเลี้ยวขวา
เองนะวะ
เออนั่นแหละ
อ้าวโอ้ยทีมนำทาง
เดินเดินตามบ้านไป นี่นะครับ
โอ้โห มุม
โอ้ย อีกตัวหนึ่ง กะลาสีได้ไหมกะลาสียังไง โอ้โหกะลาสีตัวแตก
เอา
ตัวแข็ง
กะลาแตกเลย
<laughs> กะลาสีตัวแตก
อุ้ย ยิง ยิงไม่เป็น
อะไรยิงไม่เป็นโถ
ไม่ใช่ยิงไม่เป็นยิงไม่โดน
โดน
ไม่โดน
ดึกๆแล้วเออว่ะเดี๋ยว
ตึบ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 
พี่บ้านมันจะเยอะเว้ย
วู้
นี่ไงกะลาแตกเลย
<laughs>
ปลามั่วนะครับ
ปอเช่
เอ้ย
โอ้โหหน้าเด้งนี่หว่า
วู้ถัดเลยพลาดพลาด
เอาน่ารักไปก่อน
อุ้ยโอ้โห
ไหนไหนไหนกระดาษสีแตก <laughs> ดูใครไม่ได้แล้ว
<laughs>
แตกคนแรกเลยพี่ประเด็นอะ
โอ้โหปืนนี้แม่งเฟี้ยวอ่ะ
คืออะไรอะ
บี อาร์ เอฟ อือหือ เบลิเฟอร์ น่ะเป็นไงเขาก็ยิงได้นะ มีที่เก็บเสียงด้วยเป็นไง
<laughs>
อีกตัวอีกตัวนี้อีกตัวรอเลยนะ โอ้โห
โอ้ยเอาน่ารักไปก่อน
นี่ฮะ พระเอกเรานะฮะ แปด อี แปดแปด นะฮะ ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ ความหวังของทีมเรานะ อืมอืมอืมไม่รู้ว่าต้องเป็นอะไรนะ ปืน ไอ้มีดเนี่ย ควักมาต้องควันลมเล่นนะทุกคนเลย ไม่รู้เป็นอะไร ผมก็เป็นเหมือนกัน ควักมาต้องแบบ ต้องควันลมเล่น อยู่นิ่งๆไม่ได้ เป็นเหี้ย
โปรมองอะ
เฮ้ยว่า
มีอะไรเยอะ
ไม่รู้
เขาเรียกพรสวรรค์
ไม่พี่ทีมผมมาโป
เออพรสวรรค์ เขาเรียกพรสวรรค์นู้ไปเรียกโปรเสียชื่อเลย
อ๋อพรสวรรค์
มีอะไรวะพี่
บางคนเกิดมาตาแม่งมีโปรมองสีอยู่ในตาอยู่แล้วอ่ะเออ <laughs> พรสวรรค์ไงเกิดมาได้ตาอย่างนั้นน่ะ <laughs> มองแบบเห็นสีเต็มเต็มแมปเลยอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยกะลาสีเราเพื่อนเป็นล่อ
ลอยหลังใคร เดินตามมาเฉยๆแล้วมองไม่เห็นอุ๊ยกะลาแตก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนหัวปะ
มีแจ็คแฮมเมอร์ด้วยโหด
สัตว์เอ้ย
นี่พี่เจอปืนนี้พี่ต้อง
ปืนเหี้ยเนี่ยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
ลงลงเหรอ
เส้นทางเป็นไงแล้ว
เออเออเออมาแล้ว
โอ้โหแจ็คคัมเบอร์เลอร์
<laughs>
โอ้ไอพวกนี้สครูไอสัตว์เดี๋ยวมันเจอกะลาสี
เออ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 เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้า
สครูนะ
กะลากะลาเกี่ยวอะไรอ่ะ
โอ้โหแจ็คคัมเบอร์เลอร์ยิงไม่ตายนะแต่กี้มันได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็เจ็บอ่ะ
เปรียบมาก โอ้ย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 โอ้พวกนี้มันสครูเว้ยเดี๋ยวมันเจอปืนกูเลยเนี่ย
สครู
บางคนถามสครูคืออะไรสครูคือกะโหลกนะไอพวกกะโหลกไอพวกกะโหลก
หนูจำได้
ไม้สัตว์
มันเป็นหน้ากากสครูไง
มันจะเกียนออกลง เจ็บอีเหี้ย โอ้ย โอ้ยเป็นดงเลยชิบหายโอ้ยช่วยด้วยอยู่ในลิฟต์ <laughs> อยู่เป็นดงเลยชิบหายออกไม่ได้ เอาไปลิฟต์ก่อนเอาลิฟต์ก่อนเอาไปอือหือชิบหายหน้าซ้ายขวาบนนี้หมดเลย ยิงลงในลงตีนฮะเมื่อกี้ เป็นไงกันราศี อีกตัวหนึ่ง ยิงยิงยิง ตัวเกือบหักเหลือยี่สิบรอดไปได้ไง ตัวลงไปแอะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตายไม่ตาย ควักมีด จับปืนนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โหไปยิงเดียวทำไมอะมิวยิงไม่ได้ยิงยิงมิวยิงโอ้ อะไรอะ
<laughs>
อะไรวะ
เฮ้ยขอแก้ตัวโหเมื่อกี้อยู่ในดงตีนเลยชิบหาย
มาพี่วิ่งซับมาเร็วปะ
มาพี่มาที่เดิมที่เดิม
ไม่ไปอะไรเหี้ย
ไม่ไปอะไรเฮีย
<laughs>
โอ้ยสัตว์ อืม มิวมาเร็ว
พี่ก็วิ่งไม่ได้รอกะลาเลย
โอ้โหเจ็บแล้วมึงอ่ะ
มาตุ๋ยจริงด้วย
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
อ้าว
เหลือหกสิบพี่หก
สิบเลยเยอะจังวะ
พี่เดี๋ยววิวเดี๋ยววิวจะเล่นคิดได้เหมือนพี่เลยวิวทำคิดมาแล้ว
ทำคิดมาแล้วเหรอ
อ๋อ ทำแล้วได้แล้ว
นี่ มิวมีคิดเล่นแล้ว
มึงจะกินเลือดทำไมเนี่ย กินเลือดไปก็โดนยิงตาย
หน้ากากเด้งใส่กันด้วยนะครับ จะรู้ถึงอารมณ์นั้นนะฮะไอ้เหี้ยหน้ากากเด้งกูรู้สึกนะฮะกูกูรู้กูรู้
เหมือนคลิปบาซูก้าไงพี่
ใช่ใช่ เฮ้ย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 โอ้โห
เอาเอาโหความหวังของทีมกู
ไอ้พวกนี้มันพรสวรรค์พี่พรสวรรค์ตอนเนี้ยพรสวรรค์เนี่ย
โลกเลยเป็นอะไร พอสวรรค์ดิโอ้โหเกิดมามันมีโปรมองในดวงตาทำไงได้
<laughs>
ไม่ต้องเปิดโปรแบบนั้นเลยอ่ะเออพอสวรรค์เกิดมาก็มีสีอยู่ในตาเลยนะ เราไปหาห้องไหนกันดีนะ เอาเป็นห้องสิบเก้าไหมสิบเก้าไม่ได้คนละฝั่ง
อีกสามเปอร์เซ็นต์อัพโอ้ย
เอาเป็น
มิวเล่นเร็วว่ะ
ห้อง อะไรดีนะ เราต้อง ย้ายเซิร์ฟแล้วแหละมั้ง เออนี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟห้า เซิร์ฟห้าห้องเก้ามาเลยมาเลย เบื่อแล้ว โอ เอ ตัด ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเบื่อไม่ปืนอื่นมั้ง เอิ่ม
ห้องเก้า
มิดไนท์บูดีกว่านะครับ ชายี่สิบเอ็ดเป็นปืนและเพิ่มจู่โจมที่ ผมเห็นว่ามันโคตร fucking ดีเลยนะ
ฟักทำไมต้อง fucking ดีด้วยอ่ะ
ฟัก ฟักกิ้งดี
นี่นะฮะมีด เอ็ม เจ็ด ก็ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ด นี่หว่าเออ เอ็ม เจ็ด นี่ฮะ
เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้วมีดเนี่ย
พอละเดี๋ยวพันคอกูตายหน้าคอม เดี๋ยวข่าวหน้าหนึ่ง มายาลาบสิ้นแล้วเนื่องจากเล่นมีดฟันเข้าคอตัวเองตายนะฮะ
<laughs>
เฮ้ยกดดิสัตว์รู้เปล่าพวกกูแก๊งไหนเนี่ยฮะ
มัน แกงน่ารัก
เออ จริงมันกดดิโอ้โหห้องกล้าเปล่าพวกตะคูเนี่ยต้องไม่กด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องปากดีหน่อยหัวห้อง เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎแคนนะห้ามพิมพ์ห้ามปากดีนะ
เออ
แหกกดแม่งเลย หัวห้อง กด สี่ ครับนะเราพูดแบบสุภาพนะครับเราไม่ เราไม่ด่านะครับ แต่ถ้ามันด่าว่าไรสัตว์ไม่กดเออค่อยด่าค่อยว่ากัน อยู่ป่ะเหอะ
ค่อยว่ากัน
นกแสด คอมสกูชูริวปิลอนจุดชิน แล้วขอเขารอน้องอยู่นะ เขารอน้องเขาอยู่นะครับ มาเดี๋ยวก็บอกก่อนเลยนะว่า ระหว่าง โอ เอ เนี่ย ปืนใหม่นั่นแหละเออกับคิด วี อันไหนดีกว่ากัน เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าผมเล่นแล้วมันก็ดีทั้งสองปืนเลย บางคนเล่นดีบางคนเล่นไม่ดี บางคนลังเลครับ ซื้อดีไหมวะทั้งสี่หมื่น point ไม่กล้าซื้อก็ซื้อมาเล่นไม่ดีก็ดูในคลิปนี้เอาแล้วกันนะครับว่าผมยิงดีแค่ไหน แต่ผมเบื่อแล้วโอเค ไปดูคลิปที่ผม เปรียบเทียบแล้วกัน ทำไปแล้วจะไม่ได้ลงนะฮะเราดูเอา โอเอเก้าสาม เบื่อแล้วเล่นไทยแบบเบรกไนบูดีกว่า
กดแล้วนะ
กดแล้วเหรอ
ครับผม
ไม่รอเลย รู้ไหมรู้ไหมไม่รอไม่รอจะเป็นยังไงเนี่ยแม่ทัพต้องเป็นกองหลัง
ทันอยู่
ผมจะเล่นเป็นสายกองหลังนะครับนึกถึงในฉากฟุตบอลนะฮะมีกองหน้ากลางหลังนะฮะ ผมอยู่กองหลังครับ support เพื่อนนะครับ เซนเตอร์แบ็กนะเซนเตอร์แบ็ก
User joined your channel.
เราขอให้มิวไปเป็นกองหน้านะครับ วิ่งทะลวงไปเลยนะครับวิ่งทะลวงไปเลยเราเป็น
กระตุกกระตุก ได้พี่ได้อยู่
ไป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 เราเป็น support อืมเคยปาระเบิดให้เพื่อนนะครับ เฮ้ยยาวัดเปล่า มีใครไหมโอ้โหอาวุธหนัก โอ้โหอาวุธหนัก อุ้ยเทศเฟี้ยวโอ้โห
โอ้ย
ระเบิดตุ้มตุ้มเล
โอ้โห
ย
โอ้โห
<laughs> ระเบิดตุ้มตุ้มเลยอ่ะอือหือ ไป บุกแม่งเลย
กระตุก
มีใครไหมโอ้โหอาวุธหนักเคลียร์ดิอาวุธหนักเคลียร์ดิ
นั่นดิกระตุก
คุณเป็นกองกลางนะเรารู้คุณบุกมาอย่างนี้เราเป็นกองหลัง
มันอยู่หลังแท่นนะเมลอยู่หลังแท่น
โอ้
โอ้ยอุ้ย
โห โอเคเดี๋ยวตาเนื้อเลย
เอา
เราไปสองนัด ออกมาสิกล้าป่ะ ออกมาสิจ้า
เองหลังแท่นนะหลังแท่น
เอา
แอะ
อ้าว
ลูกซอง
ชิบหายทีมกูดับหมดแล้ว
บนเยอะพี่บนเยอะบนเยอะ
บนเยอะกูชิงละ
อ้าว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้วิชายุทธฟังเสียงมันต้องสองคน เดี๋ยวคนเท่ากัน วางเอสิน้องเดี๋ยวกันให้ เสียงมันอยู่แถวนี้
ไม่พี่ขวาขวา
Bomb has been planted.
อ้าว กระโดดลงไปแล้ว
นั่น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 เอาไหมล่ะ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 
ใช่ปะ
Double kill.
เอาไปละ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  เร็วเร็วเร็ว
<laughs> แรปแรป
ไม่มีเลย
ไหนแล้ววะ
นี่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 อยู่แถวนี้
อ่านั่นไง
เอ้ย แล้วกองหลังมาช้าเพื่อนนะเก็บซากเพื่อนเขานะ
<laughs> กองหลัง
ไอ้กองหน้าบุกไปเลย
กินละ
กองหน้าบุกไปเลยเออกองหลัง
มิวรอด้วยระวังมันตัดมันตัดนะ
มันตัดก็ขาดดิ
ตัดมาตัดกลับไม่โกงฮะ
มันตัดก็ขาดดิ เฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวนึง บวกเป้า
เฮ้ยแค่ตัวหนึ่งโอ่งไม่ได้ใช้อาร์คว่ะ
บวกไหมบวกไหมบวกไหม โอ้ไม่กล้าตุ๊ดนี่หว่า
สีไฟสีไฟ
ไปสักลูกแล้วกัน บนเข้าไปเลย บนเข้าเลยปาระเบิดไปแล้ว เอ้ ได้ตัวหนึ่ง ดีใจจุงเบย สุขีบรีบไปไหนเนี่ย
เออ
<laughs> สมชื่อเลยนะครับรีบไปไหน เสียงมันแท่นเพื่อนเรา เสียงมันยาว
วางนะ
ยาว
เสียงมันยาว
Bomb has been planted.
เอ้
Double kill.
เฮ้ยเสียงอยู่ในบี เสียงควักบาเลตใช่ไหม
เชแท็กพี่เชแท็ก
เช็คแท็กเลย ช่างแม่งจริงกับเขา
ใช่ทีมทีมเราบาเลต
เฮ้ยของหน้าผมไปอีก เข้าเอเวิร์ดแล้วบอกเดี๋ยวปาระเบิดให้
ครับผม
ครับ
อันนี้คือทีมเวิร์กนะครับ
เช่นำดิเช่
อันนี้คือทีมเวิร์กนะครับ
จ้าควันมา
จะเข้ายังจะเข้ายัง
ยังพี่
นี่
ยังพี่ยังยัง
ยังยัง
ผม support นะ
แป๊บนึง ระเบิดจาก
จะเข้าแล้วบอก
ปาเลยพี่ปาเลย
อะไรนะแป๊บนึง สามสองหนึ่งไป
โอ้
อ๋อ
ไปเลยพี่
ดูทีไฟตายสัตว์
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยโดนระเบิดตัวเองตาย
เออได้ตัวหนึ่ง
เอ้ามิว
ไม่เป็นไรได้ตัวหนึ่งนะครับ
อะไรวะ
ดีบัก
วิวปลาไปแล้วอ่ะ
ถ้ามีคนอยู่ต้องโดนแล้วก็ตายห่า
ไม่มีใครเห็นใช่ปะ
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็น
อุ้ยตายกันหายหมดแล้วหายแล้วกูจะ
แท่นตัวพี่
User disconnected from your channel.
จะคิวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแล้วอ้อมหลังนี่เลย โอ้ย โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องโอ้ยเหี้ย เอ้ยสัตว์เอ้ย
<laughs>
ประสานงานกันเลยเมื่อกี้ เดินชนกันเฉยเลยสัตว์ เอาใหม่เอาใหม่
User joined your channel.
เอ้ากระสุนหมด
คือเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย
เจ็บใจว่ะ
กองหน้าเป็นไรวะเมื่อกี้ไม่รอบคอบเลยอะไรวะ
โดนระเบิดตัวเอง
โดดสีไฟ
คนหนึ่งโดนตีไฟตายคนหนึ่งโดนระเบิดตัวเองตาย
ตาย
<laughs>
ทำได้ไงวะเอ้ยไปไปจะเข้าแล้วบอก
เอ้า หน้าห้องเฉยเลย
จะเข้าแล้วบอกจะเข้าแล้วบอก เดี๋ยวปาสโมกก่อนแล้วกันกันให้มันไม่เห็น
ทีมพี่น่ารักจะตายรู้เปล่า
ปาเลยพี่ปาเลยพี่
ไปนะ ไปไปเลยไปเลยพวกไปเลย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  ไปเลยพี่ไปเลยบุกเข้าไปมีไหมโล่งโจ้งไหม โล่งโจ้งเลยสิ
โอ้โห
บนสามสี่ตัวพี่
คนเยอะมากพี่สามสี่ตัว
อ้าวมิวไปไหนอะ
มิวเด้งออกมาหน้าห้อง
มิวหลุด
เด้งไปได้ไงวะ ติ๊บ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 จะทำยาวดีกว่านะครับ ความสุขของเราคือยาวนะครับต้องทำยาว
<laughs>
ยาว ยาวยาว
โอ้อาวุธหนักอีกแล้วนะครับ อาวุธหนักโอ้ยตุ้มตุ้มเลยอืมไงล่ะ <laughs> โอ้ระเบิดตุ้มตุ้มเลย <laughs> แนวนี้แนวนี้ เอายิงดิ เอาควักมีดอีกก็โดนยิงตายห่า ขอให้แม่งตาย แม่ง บุกเลยสัตว์ ของขึ้นแล้วมึงมาสัตว์ใครเป็นเล่นอยู่ยาวเนี่ย อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไร วู้ชิบหายแตก
โอ้
เออ
<laughs>
อุตรามาเตรีย
<laughs> มาเตรียเลย
มาเตี้ยเลย กูมาแล้วกูเตี้ยเลยกูตาย ยิงดิ ยิงดิขี้มูก ยิงดิ โหชื่อแม่งโคตรทุเรศเลยสัตว์ขี้มูกแสนอร่อย
แต่อร่อย
กินบ่อยเช้าเย็นเช้าเย็น
สามแยก โอ้โห
โอ้ยเป็นกูนะทั้งหมดนะเมื่อกี้ ตัวหนึ่ง อยู่ในห้องเรียบร้อยนะ
โอ้โห
อาวุธอาวุธหนักอาวุธหนักตายนะ
Bomb defused.
โดนผัดซีอิ๊วอะไร
Mission failed.
คาซิว
ผัดซีอิ๊ว
Okay, let's go.
โอ้อาวุธหนัก
โอมหาละทวยโยนที่แมสคิวเลยทวยโยนไปแล้วมีบน ขอแมสคิวหน่อยนะคาถาศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ไอ้เหี้ยไม่โดนสักตัวเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่มีบักมีบัก โอมหาโอ้ยแฟดใครวะ
มิวมิวออกมามิวออกมามิวออกมา
โอมหาละทวยโยนทีแมสคิวเลยทวยอ๋อเหี้ยปาติดอีก
ปอเปิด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 
เว้ย ไม่ได้เหี้ยแล้วไปเข้าไปโยนเข้าไป วันหลังบุกแล้ว เข้าไปดิเข้าไปดิยิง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 เออ
โอ
สามแยกหนึ่ง้
ตายแล้วตายแล้ว
หลายตัวเจ็บอะพี่เจ็บหลายตัว
โอ้โห
โอ้ยท่านมีใช่ไหม
ครับ
อิฟไอเอล
อยากเล่นด้วยจังเลย
ชิบหายเหลือคนเดียว
User disconnected from your channel.
ว้า
น่าจะถามแยก
ครับ
จะจุกก่อนจะจุกก่อน มีบักไปแล้ว เฮ้นายเออ
Double kill. Triple kill.
ชิบหายเกือบตาย ขอวางก่อนเถอะ
Bomb has been planted.
โว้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  มาดิ ลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
Chain killer.
Yeah
เออเออปลาขวานเนาะเฮ้ย
ปลาขวานเฉียวหูก็ต้องกึบเลย
All right, let's move out.
เอา
ยาวกัน
ไม่หลุดไม่หลุด นึกว่าหลุดเมื่อกี้
มัชชานุมาไงวะ
อืม โอม